นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะ แนทแล้วก็จันป๋านะคะรวมไปถึงทีมงานมูเวิลด์ก็ได้ทำพิธีบวงสรวงนะคะได้กราบขอพรได้กราบขออนุญาตต่อองค์ปู่ศรีสุโธนะคะในยังสถานที่แห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะและตอนนี้ค่ะพลาดไปไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเรากำลังจะเดินข้ามไปสู่
ครับ
เมืองบาดาลนะคะหรือสะพานเชื่อมต่อที่มีความเชื่อกันว่าเป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และวังบาดาลค่ะ ค่ะย่าและตรงนี้
โอ้ ตรงนี้เหมือนเป็นธรณีวังบาดาลเนาะเป็นธรณีประตูอะแต่
ค่ะ
เพราะ
ว่านี่
ค่ะ
ประตูวัง
เป็
ค่ะ
ค่ะ
นประตูวังเนาะไม่ใช่เนาะ
ใช่ก่อนที่ทุกคนจะมาตรงนี้ก็ต้องข้ามตรงนี้
โอ้ อืม
ถ้าตรงนี้เป็นเมืองของมนุษย์ แต่ตรงนี้เป็นเมืองของปู่ของย่า เพราะว่าปู่ย่าเคยมาส่งย่าอยู่ที่นี่นะท่านใส่ ภาษาอีสานเขาเรียกผ้ากระเตี่ยวสีแดง มาส่งย่าตรงนี้ รูปตรงนั้นนะย่าให้สิริพรเอาไว้ ท่านมาส่งแล้วท่านก็กลับไป
ไป
อันนี้คือนานแล้วนะคะ
ค่ะ
เมื่อ 30
เอ้า
ค่ะ
กว่าปีแล้ว
ข้ามมิติมาแล้ว
ค่ะข้ามมิติ
อ๋อสาธุ
พอเราข้ามมาที่อาจารย์บอกว่าเป็นประตูเมืองระหว่างเมืองโลกกับ วังบาดาล
ธรณีศาสตร์
หนูก็หันเข้าไปกราบมองไปเห็นแบบเหมือนมีพระพายปะทะหน้าหนูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หนูก็เลยเอ้า ก็เห็น
สีเดียวกับอันนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้
อยู่ตรงจุดนั้น ค่ะ
มันก็เหมือนมีอะไรให้แบบเอ๊ะอะเนาะแล้วก็สะกิดให้เรารู้สึกได้บางอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ความบังเอิญน่ะคงไม่มีหรอกนะฮะเหตุและปัจจัยให้เรารู้ได้เนี่ยเฉพาะตนเนี่ยมันก็เป็นปัจจัตตัง นะครับอาจารย์เชื่อว่าการมาคำชะโนดครั้งนี้ของแนทเนี่ย ได้คำตอบอะไรเพิ่มที่ชัดเจนมากขึ้น
ใช่ค่ะขนหัวลุกไปหมดเลยเพราะว่า
นะครับ
อย่างที่บอกไปว่าเป็นจิ๊กซอว์ว่า เป็นสถานที่แรกที่ทำให้หนูศรัทธาในองค์ปู่พญานาคหรือองค์ ปู่ศรีสุโธ ถ้าถามว่าทำไมจะต้องกลับมาที่นี่อยู่บ่อย จริงๆแล้วแรกเริ่มถ้าเท้าความไปในการศรัทธา องค์พญานาคนั้นตอนนั้นก็ไม่ได้มีความรู้อะไรที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับพญานาคเลยค่ะแต่ว่าในวันหนึ่งที่เราอาจได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานเมืองบางบทหรือคำชะโนดเองนะคะแล้วก็รวมไปกับการผูกพันเวลาเราไปทำบุญไหว้พระเราจะเห็นพญานาคอยู่ในทุกๆเสาทุกๆบันได มันเหมือนเป็นการหล่อหลอมทำให้เรารู้สึกว่าท่านก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเทพเทวดาองค์หนึ่งที่เราเคารพนับถือ จนมาวันหนึ่งเรารู้สึกว่าในเมื่อเรานับถือแล้วเราอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งนำมาติดตัว นำมา บูชานะคะก็ สืบเนื่องมาจากกำไล อันนี้นะคะ กำไลอันนี้เนี่ย ในวันนั้นเมื่อ6ปีที่แล้วรอแล้วก็สั่งทำทุกอย่างนะคะซึ่งแบบเราเป็นคนที่แบบในความรู้สึกนั้นเองเราไม่อยากได้อะไรที่มันเหมือนใครอย่างเงี้ยค่ะก็ไปหาแล้วก็ควานช่างที่เก่งที่มีงานสวยที่ตรงกับใจเราอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเจอช่างคนหนึ่งที่ทำเครื่องเงินที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็บอกไปว่าเราต้องการแบบนี้แบบนี้อัญมณีสีนี้สเปคนี้มีบัดเจ็ตเท่านี้นะคะช่วงเวลานั้นน่ะคือความที่เราอยากได้มากเรารอกำไลอันเนี้ยมาประมาณเกือบ4เดือนได้ค่ะมันเป็น4เดือนที่เราเหมือนกับถวิลหารอคอยเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะมาสักทีเราอยากมาขึ้นข้อมือเราเต็มทีละ เราก็เลยตั้งจิตอธิษฐานซึ่งณเวลานั้นปีนั้นเองเนี่ยสถานที่ที่ชัดเจนที่สุดที่เกี่ยวกับองค์พญานาคนั่นก็คือที่คำชะโนดแล้วก็องค์พ่อปู่ศรีสุโธแต่ว่าสิ่งที่เราอธิษฐานจากวันนั้น6ปีมาถึงวันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกประหลาดใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงอธิษฐานบอกว่าเดี๋ยวลูกจะนำไปเคารพบูชานำไปรายงานตัวใช้คำนี้เลยก็ว่าได้ค่ะซึ่งวันนั้นเรานำธูปอะค่ะธูปที่เป็น ใหญ่ๆเงี้ยนะคะที่ซื้อตั้งใจมาถวายเป็นพุทธบูชาที่ศาลนะคะแล้วก็มาไหว้ซึ่งถ้าเป็นศาลตั้งแต่สมัยก่อนนะคะก็จะมีพราหมณ์นำนะคะที่ศาลวันนั้นก็เป็นเรื่องแปลกที่แทบจะไม่มีใครเลยแล้วเราก็มีอยู่กันกับเพื่อนนะคะแล้วก็สมาชิกประมาณ 4-5 คนในศาลาเองในระหว่างที่พราหมณ์นำสวดอะค่ะ ในวันนั้นพอยกมือสวดขึ้นนะโมตัสสะ พอเริ่มขึ้นบทอะค่ะมือเราก็เริ่มสั่นแบบสั่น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 ในตอนนั้นคือเราตกใจมากเพราะเราไม่รู้จักพลังงานอะไรเหล่านี้เลยแล้วเราก็แบบ เหมือน มันเป็นสิ่งที่รับรู้อยู่ในใจว่าหนูเชื่อแล้ว หนูเชื่อแล้วว่าพญานาคมีจริงอย่าขึ้นนะคะอย่ารำนะคะหนูอายเขายอมรับตรงๆว่าตอนนั้นอายแล้วก็กลัวมากที่แบบมือจะขึ้นไปแล้วเราไปรำต่อหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกหนูเชื่อแล้วค่ะปู่ว่าปู่มีจริงหนูเชื่อแล้วค่ะย่าว่าย่ามีจริงนั่นแหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้สัมผัสในความรู้สึกในวันนั้นแล้วก็ ศรัทธาแล้วก็มีความเชื่ออย่างสุดหัวใจเลยว่าท่านมีอยู่จริงแล้วก็กราบไหว้ทำบุญน้อมนำบุญถึงองค์พ่อปู่แม่ย่าหรือพญานาคทุกตระกูลจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
เราก็เสร็จจากศาลที่เราได้ไหว้แล้วนะครับ ต่อไปจะให้ย่าพาไปตรงจุดสำคัญ ก็คือต้นมะเดื่อยักษ์ซึ่งเป็น สถานที่ที่เป็นศาลเก่า โบราณของพ่อปู่แม่ย่ามาแต่ดั้งเดิม
อาจารย์คะ
หลาย ๆที่ที่ผมได้ไปเห็นนะครับ ที่พยภาวะแห่งองค์พญานาคก่อนที่จะมีรูปเคารพเนี่ย ส่วนใหญ่เมื่อท่านยังไม่มีรูปเคารพในการประดิษฐานเนี่ยส่วนใหญ่จะสถิตอยู่ เป็นเทพารักษ์หรือสถิตอยู่ตามต้นไม้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตในหลาย ๆ ที่ที่มีเรื่องของพญานาค เราจะเห็นลักษณะของกิ่งก้านสาขาต้นไม้ที่มีความแตกแขนง คล้ายๆคล้ายๆนะครับ ใช้คำว่าคล้ายๆ ลักษณะพระวรากายของท่านเช่นเดียวกันนะครับ ก็เราก็จะทำการ นะครับ เดี๋ยว เราให้ย่านำ
กายวาจาจิตตังอรหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอรหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอรหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิขอปู่ขอย่าจงประทานให้ลูกของข้าพเจ้าให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการด้วยบุญบารมีเหล่าเทพเหล่าพรหมทั้งหลายที่จุติในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วยพลังบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าน้อมนำถวายเจ้าปู่เจ้าย่าวันนี้ให้ลูกให้หลานของข้าพเจ้าให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิดพระเจ้าข้าสาธุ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 ด้วยพลังบุญที่ข้าพเจ้านอบน้อมต่อปู่ต่อย่า
บอกตรงๆว่าตัวเองอะแทบเป็นคนที่ ไม่มีแบบไม่ได้ขออะไรหรือมาตั้งใจขออะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยแต่มีความรู้สึกทุกครั้งที่อยากจะมาไหว้อยากจะมาทำความคารวะอยากจะมาไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ปู่ไหว้ย่านะคะเหมือนมากราบ มารายงานตัวอย่างนั้นเสียมากกว่าอะไรเงี้ยนอกนั้นในความรู้สึกก็คืออาจจะเป็น ผลพลอยได้หรือเจตนาในเรื่องของโอเคในเรื่องธุรกิจบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะแล้วก็จะอธิษฐานตลอดว่าขอให้เราได้เจริญในทางโลกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวเองเนี่ยบางทีก็ต้องปรับ mindset ใหม่เหมือนบางทีก็เหมือนแบบไม่อยากไม่ต้องการอะไรเลยแต่เราก็ลืมว่าเฮ้ยเราเป็นมนุษย์นะเราก็ต้องเอาทรัพย์หลายๆอย่างมาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดูแลตัวเองได้ดีแล้วได้ดูแลบุพการีผู้มีพระคุณคนที่รักองค์กรหรือลูกน้องของเราที่มีอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราเกื้อหนุนแล้วเราก็พร้อมที่จะนำทัพเหล่านี้ ไปสืบสานพุทธศาสนา ต่อไปตามเจตนาหรือปณิธานของเราที่มีอยู่ตลอดอะค่ะ
การที่เราไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยเรามักจะไปขอ แต่อย่างเดียวโดยที่บางทีเราไม่นึกถึงการไปให้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมรู้สึกจากการนั่งสมาธิคือผมได้ให้ กับสถานที่ได้ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้ ให้ใจ ให้ความรู้สึกการที่นั่งลงนอบน้อมเคารพสักการะให้ความเคารพ แล้วการปฏิบัติให้ระลึกให้ลมหายใจให้ความรู้สึกที่ดี ตรงนี้มันเป็นความรู้สึกที่ดีกลับมานะครับมันเป็นการสื่อความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับก็อยากจะฝากนิดนึงสำหรับคนที่เดินทางไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนาะนะครับ อย่าคิดแต่จะไปขออย่างเดียว ถ้าเรารู้จักที่จะให้ เขาพร้อมที่จะให้เราอยู่แล้วแต่เราล่ะเป็นลูกเป็นหลานมันเหมือนเป็นการแสดงความกตัญญู เท่านั้นเองนะครับ
ก็รู้สึกปิติค่ะแล้วก็มีความสุข อย่างน้อยแล้วการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการทำบุญหรือการนั่งสมาธิอะไรสิ่งที่เราได้รับเนี่ยก็คือความเบาใจและความปิติใจที่ บางทีบางเรื่องมันอาจจะหาทางพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้แต่ทุกคนจะรับรู้ด้วยตัวเอง สิ่งที่เราสามารถจะทำได้ดีที่สุดนะคะจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องของการบวงสรวงอาจจะเป็นทรัพย์หรือวัตถุภายนอกจริงๆแล้วสิ่งที่ดีที่สุดในฐานะพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งนั่นก็คือการปฏิบัติภาวนาแล้วก็น้อมนำบุญถึงองค์ปู่องค์ย่าค่ะ
ปฏิบัติรับใช้ นะ ถวายปฏิบัติรับใช้ต่อองค์นาคานาคีเนาะ ให้แนทเป็นตัวแทนขององค์พญานาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการปกปักปกป้องพระศาสนา นับจากบัดนี้ไป ทำสิ่งใดจงชนะ มาร ด้วยบารมีนาคานาคี จงชนะมาร ทุกอย่างสำเร็จดังปรารถนา
สาธุสาธุค่ะ
ตรงนี้เนี่ย น่าจะจริงอย่างคำบอกเล่าของชาวบ้านที่รุ่นสู่รุ่นต่อกันมาว่าเป็น ประตูบาดาลเป็นประตูมิติ เป็นประตูขึ้นลงขององค์พญานาค เป็นประตูแห่งวังนาคินที่พ่อปู่แม่ย่า ใช้ตรงนี้แหละเป็นประตูมิติในการขึ้นมาสื่อสารกับโลกมนุษย์ ผมมีความรู้สึกว่านี่แหละ ผมได้มาเห็นละแล้วก็สัมผัสได้ถึง คำบอกเล่า ของปู่ย่าตายาย คิดว่าไม่ใช่เรื่องที่กุขึ้นมาหรือไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีแก่นสารเลยเพราะขณะที่คุยไปเนี่ยก็รู้สึกสัมผัสพลังงานได้ตลอดเวลานะครับแต่อยากจะฝากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มาตรงนี้ เมื่อท่านรู้ว่าตรงนี้เป็นประตูบ้าน เป็นประตูมิติ เราลองนึกถึงใจเรานะ เป็นประตูบ้านอะ
อืม
เราไม่อยากให้ใครมาโหวกเวกอยู่หน้าบ้านเราเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยควรจะเป็นจุดที่สำรวมกายวาจาใจ
ค่ะ
ถ้าทำสมาธิได้ หรือฝากข้อความอะไรไว้ เหมือนมาหน้าบ้านแล้วฝากโน้ตไว้ ขอพรใดๆก็แล้วแต่ หรือการเคารพสักการะต่างๆ ตรงนี้ถือเป็นจุดที่ดีมาก พลังงานศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เยอะทีเดียวครับ
และในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะคะแม่ย่าปทุมมานะคะ ที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในรายการ มูเวิลด์ นะคะ อาจารย์ป๋าปุญญดิตนะคะ
ครับ
ที่ได้มาร่วมนะคะทำพิธีแล้วก็พาเราไปสัมผัสถึงพลังงานนะคะ ที่อัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อได้ไปกราบขอพร ได้ไปเยี่ยมชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในทุกๆจุดในวังคำชะโนดแห่งนี้นะคะ แล้วก็ทริปหน้าค่ะ รวมไปถึง EP หน้า มูเวิลด์ จะพาคุณไปมูให้สุดตัว มูให้สุดใจ มูให้สุดโลกที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตาม Subscribe ช่อง มูเวิลด์ ของเรานะคะ
ครับสวัสดีครับ ครัวอยุธยาคำชะโนดเดกุ้งเผาครับผมมาอยู่ที่นี่เมื่อ7 ปีที่แล้ว โดย ไม่เคยรู้จักที่นี่ภรรยา มาเป็นผู้จัดการโลตัสอยู่ภาคอีสานก็มีโอกาสได้มาที่นี่ แล้วมีวันหนึ่ง ได้มีโอกาสมาเปิดร้านอาหารที่นี่ก็มีต้องกลับเรียนว่าเราไม่เคยเชื่อสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเชื่อเลยว่าคำชะโนดคืออะไรพญานาคคืออะไรเพราะเราคนภาคกลางแล้วมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตเกี่ยวกับพญานาคเยอะมากคุณป้าภรรยาผมเนี่ยทำอาหารไม่เป็นแล้วมาเป็นที่นี่องค์หน้าบ้านผมไม่ได้เป็นคนสั่งปั้น ปั้นอยู่แล้ว เห็นครั้งแรกอยู่ร้านปั้นอธิษฐานกับปู่ว่าถ้ามีบุญเปิดร้านอยากให้ปู่มาอยู่กับผม ผมคิดว่าผมขายของสัก2 ปี จะไปเชิญปู่มาถ้ายังไม่มีใครมาเชิญไปก่อน ไม่ใช่เปิดร้านได้9 วันคนขายไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักเอามาขายผมจาก120,000เหลือ40,000แล้วมาปั้นต่อที่ร้านจนเสร็จ มีหลายๆเรื่องหลายๆราวที่ไม่เกี่ยวกันกับตัวเราที่เราอยู่ภาคกลางนะครับหลายสิ่งหลายอย่างมี พี่คนหนึ่งเขามาส่งฮาเล่ผม และเขาเป็นคนไม่เชื่อว่ามีปู่เหมือนกัน
ครับ
ถ่ายป้ายบอกทางตอนกลางคืน
ป้ายบอกทางตอนกลางคืน
ใช่ครับแต่ไม่ติดสิ่งนั้นนะติดรูปนี้แทนเดี๋ยวนี้กลายเป็นร่างปู่ไปแล้ว
ก็
อยู่ที่อยุธยา
หมายถึงคนที่ถ่ายใช่ไหม
ใช่ครับนับถือคริสต์ด้วย ต้องกลับเรียนว่าภาพต่างๆเหล่านี้ผมถ่ายโดยที่ผมนั่งอยู่ในร้านถึงเวลาผมต้องเดินออกไป
แล้วอย่างที่ในแก้ว
<laughs> นั่นแหละครับ พี่คนที่ถ่ายรูปนั้นนะครับตอนที่ผมจะเปิดร้านสาขา2พี่เขาบอกว่าพี่เด๋มาผมหน่อยผมรู้เลยว่าปู่ต้องให้อะไรผมอะ แล้วไปหาเขาปู่ ให้ผมจริงๆเป็นเพชรพญานาค1 เม็ดแล้วก็ รูปพญานาคที่คุณเห็นในน้ำนั่นแหละครับผม ไม่เคยคิดว่าผมจะต้องมาอยู่ที่นี่บ้านผมก็มีแต่ผมเหมือนมาทำหน้าที่คอยดูแลลูกหลานปู่ที่มาที่นี่ มาอยู่แล้วมีความสุขมากอากาศดีมากเหมือนอยู่บ้าน
เชื่อเรื่องของพญานาคเนี่ยเคยไปอธิษฐานหรือไปขออะไร
ไม่เคยผมไม่เคยขออะไรปู่ทั้งสิ้นอธิษฐาน ไม่เคยเราทำหน้าที่คือหนึ่งสัจจะซื่อสัตย์สวดมนต์เป็นพื้นฐานของเรา ถึงเวลาจะมาเองบางสิ่งบางอย่างเราต้องเคยทำไว้ก่อนถึงจะได้ ไม่ใช่ว่าไม่เคยให้แล้วจะได้เป็นไปไม่ได้ ก็สัจจะซื่อสัตย์ ไม่ไปไหนครับสัจจะซื่อสัตย์ลูกหลานปู่ย่าครับ
ตอนนี้นะคะนัทแล้วก็อาจารย์ป๋าปุญญดิตหรือพระมาของเรารวมไปถึงทีมงานมูเวิลด์ค่ะได้อยู่ที่วัดหัวภูลังกาใต้นะคะหรือวัดพระนอนที่นี่ยังเป็นแหล่งที่ได้แอบซ่อนธรรมชาติที่ยังมีสิ่งมหัศจรรย์สวยงามรอเราอยู่อีกมาก